การขับรถนะครับ ประสิทธิภาพของยางในการขับขี่ณเวลาช่วงฝนตกเนี่ย มีผลมากครับกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น วิธีการเบรกที่มันรุนแรงเนี่ยมันเบรกไม่อยู่จริงๆนะครับแล้วมันที่สำคัญคือมีโอกาสระเบิดสูงมากนะครับ สวัสดีครับ อ้น พี วี เค ครับ ในช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมมาพาไปชมเรื่องเกี่ยวกับ วิธีการเลือกยางแบบไหนนะครับ ที่เหมาะกับสภาพหน้าฝน อย่างที่เรารู้กันว่าณช่วงเวลานี้กำลังเข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัวนะครับ การขับรถนะครับ ประสิทธิภาพของยางในการขับขี่ณเวลาช่วงฝนตกเนี่ย มีผลมากครับกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ท่านผู้ชมจะรู้ทันทีว่าถ้าสมมติว่ายางของคุณเนี่ยเสื่อมสภาพเนี่ย การเหยียบเบรกที่บนถนนเปียกเนี่ยมันจะมีการลื่นไถล ที่เป็นเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ ผมบอกเลยว่าสูงมากจริงๆ เบรกไม่อยู่ไถลเข้าไปชนตูดชนท้ายเขาเลยนะครับผม เราจะเห็นเลยครับบนถนนเส้นหลักๆที่มันมีการที่มีฝนตกพรำๆหรือว่าตกหนักๆอย่างเงี้ยจะมีการเบรกไม่อยู่กันบ่อยมากนะครับ วันนี้ผมให้เทคนิคครับในเรื่องของการดูดอกยางนะครับ ดอกยางบางดอกยางที่เขามีไว้เนี่ยสำหรับรถเก๋งนะครับผมพูดจากรถเก๋งก่อนว่า ดอกบางดอกเนี่ยที่เขามีสำหรับไว้ไว้สำหรับรีดน้ำโดยตรงเนี่ย เขารีดได้นะครับผม สิบถึงสิบห้า ลิตรนะครับต่อวินาทีเลยนะครับผม โหรีดได้ขนาดเลยนะครับผมเขารีดได้เร็วมาก ยางพวกนี้ก็เป็นยางที่มีอาจจะเป็นยางที่มีประสิทธิภาพสูงนิดนึงมี performance ที่สูงนิดนึงเป็นลายแฉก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 ที่คุณเห็นนะคุณที่วงกลมใช่ไหมเป็นลายริ้วๆแฉกๆเนี่ย รีดน้ำออกไปแต่ ยางพวกนี้มันจะมาพร้อมกับเสียงที่มันมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะดังนิดนึงถ้าเป็นสภาวะปกติเราขับเนี่ย เราก็จะเจอสภาวะเสียงที่มันดัง ดังเข้ามาในห้องเครื่องนะครับมันก็จะไม่ก็ต้องก็ต้องแลกกันแล้วก็ที่สำคัญคือตัวซีรีส์ยางเนี่ย คือเราสมมติว่าเราจะต้องเปลี่ยนเนี่ย เราก็ต้องมีซีรีส์ยางเนี่ยที่อยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อย่างเช่นสองหนึ่งห้าห้าห้าสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมให้ตัวเลขไว้สองหนึ่งห้าไอ้คำว่าห้าห้าของเราคือตัวความหนาของยางเนี่ยอันนี้สำหรับสำหรับรถเก๋งนะ ห้าห้าถึงหกห้าได้เลยนะครับผมก็ในสภาวะที่ฝนตกๆเนี่ยนะครับผมรถเก๋งเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับปัญหามันจะไปเกิดกับพวกรถกระบะรถบรรทุกรถตู้ที่มีซีรีส์ยางเยอะๆครับผม การเข้าโค้งเข้าโค้งการเหยียบบงเหยียบเบรกเนี่ยมันจะไม่ได้อะมันจะไม่ได้ตามสมรรถนะปกตินะครับผมนี่ก็ต้องพึงระวังนะครับว่าต้องพึงระวังนิดนึงเพราะว่า มันมีเพราะว่าช่วงเขาเรียกว่าช่วงหยุ่นตัวหยุ่นตัว อยู่ตัวในการทรงตัวในการเข้าโค้งเนี่ยพวกนี้มันอาจจะมีหลุดเวลาเข้าโค้งนะเพราะว่าด้วยซีรีส์ยางเนี่ยมันมันมันเยอะนะครับคือเรียนท่านผู้ชมว่าแก้มเตี้ยเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะมันจะโอเค คือคือมันคือมันจะสูงแต่เมื่อไหร่เนี่ยแก้มสูงสูงเนี่ย มันจะมาพร้อมความนุ่มความสบายในเวลานั่งขับขี่แล้วมันจะสบายแต่มันจะมาพร้อมกับสมรรถนะที่มัน drop ลงมาหน่อยยิ่งตอนหน้าฝนเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าต้องค่อยๆขับนะครับ รถที่มีซีรีส์เยอะๆซีรีส์ยางความหนาของยางเยอะๆเนี่ย ก็สรุปเลยนะครับว่าสรุปไอ้ยางเนี่ย ที่เหมาะกับสภาวะถนนเปียกเนี่ยอย่างฤดูฝนของเราเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญมากนะครับผมก็ผมเรียนท่านผู้ชมว่าตรวจเช็คยางนิดนึงครับว่าณเวลานี้เนี่ยมันกำลังเข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้ว ยางที่มีความเสื่อมสภาพยางที่มีเราเองเราจะทราบดีที่มีรอยรั่วบ่อยๆแล้วเราไปปะเนี่ย ปะซ้ำปะซ้ำปะซ้ำบ่อยๆเนี่ยพวกนี้นะเปลี่ยนนะครับเวลาใช้ความเร็วสูงเวลาใช้ วิธีการเบรกที่มันรุนแรงเนี่ยมันเบรกไม่อยู่จริงๆนะครับแล้วมันที่สำคัญคือมีโอกาสระเบิดสูงมากนะครับ ยางเนี่ยใช้สักสามปีหรือ ห้าหมื่น โลนะครับสูงสุดแล้วเปลี่ยนนะครับ สามปีถึง ห้าหมื่น โลนะครับ ฝากไว้ครับ รักและห่วงใยนะครับในการขับขี่ คา เอ็กซ์ อ้น พี วาย เค ครับขอบคุณครับผม